ประชุมมีมติ รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ.นะครับ ทั้ง5ฉบับ ต่อไปเชิญเสนอคณะกรรมาธิการครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกระผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยขอเสนอจำนวนกรรมาธิการ 42 ท่านครับขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้อง ไม่มีผู้เสนอเป็นอย่างอื่นนะครับ ครับ ที่ประชุมกำหนด นะครับให้มีกรรมาธิการจำนวน 42 ท่านนะครับดังนั้นสัดส่วนของ คณะรัฐมนตรี 7 ท่านนะครับสัดส่วนกรรมาธิการผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 14 ท่าน สัดส่วนของกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมือง 21 ท่านนะครับ ต่อไปเชิญคณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พ.ศ.ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวน7ท่านดังนี้ 1. นายแพทย์นิพนธ์ชินานนท์เวช 2. นางจิติธาดาธนโสพล 3. นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ 4. นางสาวสิริพรเอี่ยมธงชัย 5. นายแพทย์ธงชัยกิรติ หัตถยากร 6. นายแพทย์อลงกตมณีกาศ 7. นายทวีสุรบาลขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปนะครับ ผู้แทนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเสนอรายชื่อกรรมาธิการ 14 ท่านเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่านนะครับผมธีรพัฒน์ ข้าววงศ์นะครับในฐานะตัวแทนประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ เสนอร่างกฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศนะครับก่อนอื่นต้องขอบพระคุณที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่มีมติรับหลักการในร่างกฎหมายทั้ง5ร่างเพื่อที่จะไปพิจารณากันด้วยข้อมูลหลักการและเหตุผลในชั้นกรรมาธิการต่อไปนะครับและโอกาสนี้ขอ เสนอรายชื่อ ผู้แทนของผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่จะเป็นตัวแทนกรรมาธิการในพิจารณาร่าง กฎหมายพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ฉบับที่พศจำนวน14ท่านนะครับดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ 1. นายเจริญเจริญชัย 2. นางสาวสุวิสุทธิ์โลหิตนาวี 3. นางสาวประภาวีเหมทัศน์ 4. นายสุภพงศ์พลึงลำพู 5. นางสาวเขมิการัตนกุล 6. นายอาทิตย์ศิวหันสาพันธ์ 7. นายสุภวิทย์มุทธารัตน์ 8. นายธีรพัฒน์ข้าววงศ์ 9. นายไพศาลลิ้มสถิต 10. นายธีระวัชรปานี 11 นายชูวิทย์ จันทรส 12 นายเตชามีชัย 13 นายวิษณุศรีทวงศ์และ 14 นายสุรสิทธิ์ศิลปางามครับ
ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นสัดส่วนของพรรคการเมืองนะครับ พรรคก้าวไกล 6 ท่าน พรรคเพื่อไทย 6 ท่าน พรรคภูมิใจไทย 3 ท่าน พรรคพลังประชารัฐ 2 ท่าน พรรครวมไทยสร้างชาติ 2 ท่าน พรรคประชาธิปัตย์ 1 ท่าน พรรคชาติไทยพัฒนา 1 ท่านนะครับ นั้นขอเชิญแต่ละพรรคการเมืองเสนอรายชื่อกรรมาธิการตามสัดส่วนตามข้อบังคับข้อที่ 91 นะครับ เชิญครับ พรรค ก้าวไกลครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายชิตวันชินอนุวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายเขต1จากพรรคก้าวไกลครับขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญร่างพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลจำนวน 6 ท่านดังนี้ 1. เท่าพิภพลิ้มจิตรกร 2. วายโยอัศวะรุ่งเรือง 3. สิทธิพลวิบูลธนากุล 4. อริทัศน์ยอดชัยเกียรติ 5. นิธิละเอียดดี 6. วรุษบุญทริกขอพระผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคเพื่อไทย 6 ท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันชยาภาสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต8พรรคเพื่อไทยขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พ.ศ.ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน6ท่านดังนี้ค่ะ 1. นายวิสารเตชะธีรวัฒน์ 2. นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติ 3. นางสาวสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบ 4. นายเอกสิทธิ์อัครศักดิ์กีรติ 5. รองศาสตราจารย์วรรณธรรมกาญจนสุวรรณ 6. พลตำรวจเอกวชิรวิทย์สุพรรณเภสัชขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคภูมิใจไทย3ท่านครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายรัฐชัยโชคชัยวัฒนากรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคภูมิใจไทยกับผมขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทยจำนวน3ท่านดังต่อไปนี้ครับ 1. นายวรพงษ์อธิการบดี 2. นายกัลยาเอี่ยวสกุล 3. นายยันยงชุมสังขอผู้รับรองครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องต่อไปพรรคพลังประชารัฐครับ2ท่านครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมอรรถกรศิริลัทธยากรสส พรรคพลังประชารัฐครับขอเสนอนายธีรเดชศรีวิราชและนายอนุรัตน์ตันบรรจงเป็นกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรครวมไทยสร้างชาติ2ท่านครับ
เรียนประธานที่เคารพกับผมนิศักดิ์ธรรมเพชรสสพรรครวมไทยสร้างชาติขอเสนอรายชื่อในสัดส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติมี2ท่านดังนี้ครับ1ท่านอุบลคงสว่าง2ท่านพิพิธรัตนรักษ์ครับขอบคุณครับ
เอาผู้รับรอง ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับพรรคประชาธิปัตย์1ท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมร่มธรรมขำนุรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์กับผมขออนุญาตเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์1ท่านคือท่านยุทธการรัตนมาศขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนา1ท่านครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสุประโชคศรีสุขจรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐม พรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนากับผมขอเสนอท่านสัมพันธ์แป้นพัฒน์ครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองหน่อยครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ เชิญท่านเลขาครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่พ.ศ.จำนวน 42 ท่านครับ 1. นายนิพนธ์ ชินานนท์เวช 2. นางจิติธาดาธนโสพล 3. นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ 4. นางสาวสิริพรเอี่ยมธงชัย 5. นายธงชัยกีรติหัตถยากร 6. นายอลงกตมณีกาศ 7. นายทวีสุรบาล 8. นายธีรพัฒน์คหวงศ์ 9. นายไพศาลลิ้มสถิต 10. นายธีระวัชรปานี 11. นายชูวิทย์จันทรส 12. นายเตชามีชัย 13. นายวิษณุศรีทวงศ์ 14. นายสุรสิทธิ์ศิลปงาม 15. นายเจริญเจริญชัย 16. นางสาวสุวิสุทธิ์โลหิตนาวี 17. นางสาวประภาวีเหมทัศน์ 18. นายสุภพงษ์พลึงลำพู 19. นางสาวเขมิการัตนกุล 20. นายอาทิตย์ศิวะหันษาพันธ์ 21. นายสุภวิทย์มุทารัตน์ 22. นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร 23. นายวายโยอัศวะรุ่งเรือง 24. นายสิทธิพลวิบูลธนากุล 25. นายอริทัศน์ยอดชัยเกียรติ 26. นายนิธิละเอียดดี 27. นายวรุษบุญทลิก 28. นายวิสารเตชะธีรวัฒน์ 29. นายชนินทร์รุ่งธนเกียรติ 30. นางสาวสุดารัตน์พิพัฒน์พรพันลบ 31. นายเอกสิทธิ์อัครศักดิ์กีรติ 32. รองศาสตราจารย์วรรณธรรมกาญจนสุวรรณ 33 พลตำรวจเอกอัจฉริวิทย์สุพรรณเภสัช 34 นายวรพงษ์อติการบดี 35 นางกัลยาเอี่ยวสกุล 36 นายยันยงชุมสัง 37 นายจิรเดชศรีวิราช 38 นายอนุรัตน์ตันบรรจง 39 นายพิพิธรัตนลักษณ์ 40 นางสาวอุบลวรรณคงสว่าง 41 ว่าที่ร้อยโทยุทธการรัตนมาศ และ 42 นายสัมพันธ์แป้นพัฒน์
ครับ ต่อไปเชิญกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยขอเสนอระยะเวลาในการแปรยติ 15 วันขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ15 วันนะครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ กรณีมีการรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติมากกว่า1ฉบับนะครับจะใช้ร่างพระราชบัญญัติฉบับใดเป็นหลักในการพิจารณาในวาระที่2ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยขอเสนอให้ใช้ร่างของรัฐบาลเป็นร่างหลักครับขอผู้รับรองครับ
ครับ ใช้ร่างของรัฐบาลเป็นหลักนะครับไม่มีผู้ใดขัดข้องนะครับ ต่อไปนะครับ